สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันอีกรอบพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับหลายท่านถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับปูนนะพี่น้องเนาะ มันปูนซีเมนต์ก่อสร้างเด้นะครับเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยแน่นอน ปูนขาวนะครับพี่น้องซึ่งอาจจะเป็นประเภทปูนโดโลไมต์ประเภทปูนเปลือกหอย ประเภทปูนหินปูนบด ปูนม่านก็แล้วแต่นะครับพี่น้องจัดอยู่ในกลุ่มปูนทั้งหมดเนาะวัสดุปูนทางการเกษตรนะครับพี่น้อง นะครับหลายท่านบอกว่าเห็นโฆษณาในเฟซหลายๆปูนเนี่ยปูนเปลือกหอยปูนเผาปูนหยังนี่แหละท่าน นะครับ บางเพจก็อัดเป็นวิดีโอเป็นคำเว้าเว้าให้ฟังเลย โฆษณาจังซี่บางอันก็เขียนเป็นข้อความนะครับ อ่านเบิ่งเลย รู้สึกว่า คุณภาพมันคือคักแน่แท้ บางอย่างบอกว่างามกว่าใส่ปุ๋ยว่าซั่นมันแม่นบ่ชาวทุ่งบอกเพิ่นฟังเนี่ยอยากใส่อยู่ดอกนะครับ เบิ่งราคาก็สมควรเติบอยู่ว่าซั่นเด้มันเป็นจังไดวัสดุปูนนี่มันดีหรือบ่ใส่พึบเข้าไปนี่งามทั้งสวนคือเขาว่าในโฆษณาอยู่บ่ซั่นนะครับเอามื้อนี้จะเลยมาคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับวัสดุปูนทางการเกษตรเนาะพี่น้องเนาะนะครับ วัสดุปูนทางการเกษตรนะครับหลักๆที่เฮาใส่ปูน บ่ว่าจะเป็นในตระกูลปูนขาวอะเว้าใช้ง่ายในตระกูลปูนขาวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็มีหลายแบบนะครับ ที่เฮาใส่หลักๆก็เพื่อหยังนะครับพี่น้องใส่ปูนขาวเพื่อหยัง อันดับหนึ่งละนะครับ เพื่อแก้ดินกรดก็คือลดความเป็นกรดของดิน เพราะว่าปูนมีคุณสมบัติเป็นด่างนะครับพี่น้องอัลคาไลน์ก็เอิ้นเนาะภาษาทาง เคมีเป็นด่างนะครับ แก้ดินกรดนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่มีความชื้นสูงๆนะครับ ดินมักจะเป็นกรด เนื่องจากว่าหนึ่งละหน้าฝนนะครับ ความชื้นสูง การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ การทำงานของจุลินทรีย์นี่ สะดวกขึ้นหลากหลายขึ้นทำงานเต็มที่นะครับ จุลินทรีย์บางชนิดก็อาจจะ สร้างเอนไซม์สร้างกรดสร้างแก๊สขึ้นมานะครับเฮ็ดให้ดินบริเวณที่มีจุลินทรีย์หลายๆน่ะเป็นกรดได้ หรือบางหม่องก็อาจจะเกิดจาก การที่ แร่ธาตุบางอย่างละลายออกมาหลายจนเกินไป สะสมอยู่ในดินจนเกินไปจนเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับ หรือบางอย่างก็บางพื้นที่ก็เกิดจากการที่เกษตรกรเฮาใส่ปุ๋ยเคมีอย่างหนัก นะครับ ในปริมาณสูงและก็ใส่เป็นเวลานานๆหลายปี นะครับ เลยเฮ็ดให้ดินบริเวณนั้นเป็นดินกรดก็มีนะครับ หรือเกิดจากธรรมชาตินะครับ เช่นบริเวณที่น้ำท่วมขังดนๆนะครับพี่น้องนะครับ มีความชื้นสูงๆน้ำท่วมขังดนๆนะครับ เกิดการละลายของแร่ธาตุบางชนิดมากก็เฮ็ดให้ดินเป็นกรดคือกัน ซึ่งเมื่อปลูกพืชไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นกรดรุนแรงนะครับ การเจริญเติบโตของพืชก็จะบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าดินส้มดินเปรี้ยวดินกรดนะครับพี่น้องวิธีแก้ก็คือ ใช้ปูนขาวหรือวัสดุปูนนี่แหละเป็นตัวซอยนะครับ เพราะว่าปูนเป็นด่าง ด่างเมื่อเจอกรดมันเป็นหยังมันจะมาทอนกันอยู่ในลักษณะเป็นกลาง มันจะเป็นลดความรุนแรงของกรดลง ให้เป็นกรดอ่อนๆหรือสั่นกระเซ้าเป็นกรดไปเลยสินะครับ นั่นก็คือวัตถุประสงค์หลักอันดับแรกในการใช้วัสดุปูน วัตถุประสงค์ต่อมาก็คือเพื่อ ป้องกัน หรือยับยั้งเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าว่าง่ายคือเชื้อโรคที่เกิดกับพืชในทางดินนะครับเชื้อโรคในดินที่เฮ็ดให้พืชรากเน่าโคนเน่าใบเหลืองใบไหม้ใบแลใบหยังแล้วแต่แหละครับ เมื่อเฮาใส่วัสดุปูนลงไปนะครับพี่น้องนะครับก็จะไปลดความรุนแรงของเชื้อเหล่านี้ ว่าง่ายคือไปยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุโรคเหล่านี้นะครับอ้าวเว้าไทยในจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่าหลายท่านท้วงมา มันลาวลาวว่าว่าฟังบ่ฮู้เรื่องว่าซั่นไทยแน่ซั่นนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกันเกี่ยวกับวัสดุปูนที่นิยมนำมาใช้ทางการเกษตรนะพี่น้องเนาะ นะครับ วัสดุปูนบ่จัดเป็นปุ๋ยเลยพี่น้องนะไม่ถือว่าเป็นปุ๋ย แม้ว่าจะมีธาตุอาหารของพืช อยู่นำก็บ่เอิ้นว่าเป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับตามพรบปุ๋ย พระราชบัญญัติปุ๋ยแห่งชาติ วัสดุปูนถือเป็นสารปรับปรุงดิน หรือวัสดุปรับปรุงดินไม่เป็นปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ ปรับปรุงเพื่อให้ดินนั้นมีคุณสมบัติดีขึ้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตของพืชนั่นเองนะครับพี่น้องเอิ้นว่าวัสดุปรับปรุงดินนะครับ ซึ่งจะมีทั้งพวกประเภท วัสดุปูนมีประเภทอินทรีย์วัตถุปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วนี่นะครับเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งวัสดุปรับปรุงดินนำนะครับเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนั่นนะครับ ลักษณะชนิดของปูนนะครับ วัสดุปูนที่ใช้ทางการเกษตรเท่านะครับ อันแรกเขาบอกว่าปูนมานพี่น้องเคยได้ยินบ่นะครับ อันนี้ได้ยินตั้งแต่สมัยใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะปูนมานนะครับ ปูนมานเนี่ยมี แคลเซียมคาร์บอเนตเป็นองค์ประกอบหลักนะครับพี่น้องนะครับแคลเซียมคาร์บอเนตนะคือบอกง่ายคือวัสดุปูนทุกชนิดจะมีองค์ประกอบของธาตุแคลเซียมเป็นหลัก แล้วก็บางชนิดก็มีแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบนำ ส่วน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม กำมะถันกำมะเถินทองดำทองแดงอย่างนั้น เป็นองค์ประกอบร่วมนะครับ บางชนิดก็มีบางชนิดก็บ่มีส่วนใหญ่จะบ่ค่อยมีนะครับพี่น้องจะมีหลักๆก็คือแคลเซียมนะครับพี่น้องแคลเซียมนะครับ แล้วก็แมกนีเซียมนะครับพี่น้องบรรดาเซียมเซียมทั้งหลายนี่แหละนะครับมีนะครับ ปูนมานนะครับ มีค่าความเป็นด่าง นะครับ ตั้งแต่8มากกว่า8นะครับพี่น้องก็คือ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างถ้า0ถ้า7นี่ก็คือเป็นกลางนะครับ0เพราะว่า0แห่งสิกรดแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าต่ำกว่า7ลงมาเนี่ยก็จะเป็นกรดนะครับยิ่งต่ำลงมาครับเท่าใดยิ่งเป็นกรดสูง ถ้ากาย7ขึ้นไปสูงเท่าใดก็ยิ่งจะเป็นด่างนะครับ ยิ่งจะเป็นด่างสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คือปูนมานเนี่ยมีค่าความเป็นด่างมากกว่า8ก็คือหมายความว่าตั้งแต่8กว่าๆขึ้นไปพุ่นละนะครับ ส่วนใหญ่แล้ววัสดุปูนจะมีค่าความเป็นด่างอยู่ที่ประมาณ 11 นะครับ 10 ถึง 11 นะครับ ถือว่าเป็นด่างอย่างแรงนะครับ จึงใส่แก้ดินกรดได้ดีนะครับพี่น้องนะครับ อันแรกปูนมานเนาะพี่น้องเนาะอันที่สองเพิ่นบอกว่าหินปูนบด บอกผิด หินปูนบดก็ได้เกิดจากก็จะเอาหินปูนมาบดเป็นผงนั่นแหละพี่น้องนะครับ อันนี้ก็มีค่าความเป็นด่างมากกว่า 8 คือกันนะครับพี่น้อง ไอ้ค่าความเป็นด่างหรือเนี่ยเขาเอิ้นว่าค่าสะเทินกรดนะครับพี่น้อง ก็คือเฮ็ดให้กรดนี่กลายเป็นกลางนั่นแหละนะครับ บอกไปแล้วไม่ไงสิงงนะครับ ต่อมากับพี่น้องคุ้นเคยกันดีนะครับ พี่น้องถามมาหลายบางท่านก็ถึงกับลงทุนซื้อมาใส่นั่นก็คือโดโลไมต์ปูนโดโลไมต์นะครับพี่น้องปูนตัวนี้นะครับจะมีองค์ประกอบอยู่2อย่างมากกว่า2ชนิดขึ้นไป อย่างเช่นองค์ประกอบหลักของมันก็มีแคลเซียมนะครับพี่น้อง แคลเซียมแล้วก็แมกนีเซียม ซึ่งเพราะว่าปูนโดโลไมต์เกิดจากการทับถมของแร่แคลเซียมกับแร่แมกนีเซียมทับถมกันนะครับพี่น้องนะครับได้ออกมาเป็นปูนโดโลไมต์อาจจะมีซิลิคอน อาจจะมีอลูมิเนียม อาจจะมีทองแดงปนมาอยู่เนอะแต่ก็เพียงส่วนน้อยนิดนะครับพี่น้องหรือบางเทื่อก็อาจจะบ่มีเลยขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดของเขานะครับพี่น้องแต่หลักๆของโดโลไมต์เนี่ยจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบหลักนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับจะมีค่าสะเทินกรดมากกว่า 80% นะครับก็คือมีค่าความเป็นกรดประมาณค่าความเป็นด่างประมาณ 10 นะครับ 10 ถึง 11 นะครับ สามารถสะเทือนกรดก็คือทำลายกรดในดินได้กว่า 80% นะครับจึงนิยมใช้ในการเกษตรนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเอามาปรับสภาพดินที่เป็นกรดหรือจะเอามาเสริมการเจริญเติบโตของต้นไม้ก็ได้นะครับพี่น้องแต่หลักๆก็คือใส่ปรับสภาพดินนั่นแหละเป็นหลักนะครับพี่น้องเอิ้นว่าปูนโดโลไมต์เนาะพี่น้องเนาะต่อมากับปูนที่โพสต์กันขายโพสต์ขายกันหลายอยู่ใน Facebook นะครับเปลือกหอยเผาหรือปูนเผานะครับพี่น้องซึ่งปูนเผาเนี่ยครับจะอยู่ในรูปของแคลเซียมออกไซด์นะครับมีแคลเซียมก็ออกซิเจนนะครับพี่น้องตัวนี้ละลายน้ำได้ง่ายนะครับพี่น้องเป็นผงละเอียดละลายน้ำได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าถืกความชื้นมันจะมีฤทธิ์ในการกัดก่อนได้ก็คือกัดผิวหนังเฮาคันยองๆแงกๆแสบนะครับพี่น้องอันนี้ปูนเผาเนี่ยนะครับพี่น้องตัวนี้ก็มีค่าสะเทือนกรดประมาณมากกว่า 90% สะเทือนกรดได้ดีหลายก็โดโลไมต์อยู่น้อยนึงดีก็โดโลไมต์น้อยนึงคุณภาพสูงก็โดโลไมต์น้อยนึงนะครับพี่น้องนะครับแต่หากบ่มีแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกแคลเซียมออกไซด์นะครับในปูนเผานะครับพี่น้องเมื่อเอาไปผสมกับขมิ้นก็จะได้เป็นปูนแดงนะครับพี่น้องมีฤทธิ์กัดคือกันที่ผู้เฒ่ามาแต้มใบพลูเคี้ยวนะเคี้ยวไม่ๆจะปากฟ้าวจนน้อยดอกนะครับพี่น้องเคี้ยวไปเคี้ยวมากก็ติดตัวบัดนี้นะครับเอิ้นว่าปูนแดงนะพี่น้องนะถ้าผสมกับขมิ้นขมิ้นกับปูนบ่ถือกันขมิ้นเหลืองปูนขาวเอามาใส่กันกลายเป็นสีแดงหรือสีส้มนะครับต่อมากับปูนขาวนะครับพี่น้องปูนขาวเนี่ยได้จากการที่นำปูนเผาเนี่ยไปโดนความชื้นนะครับพี่น้องก็จะได้เป็นปูนขาวซึ่งมีเนื้อละเอียดมากขึ้นไปอีกนะครับไอ้เจ้าปูนขาวนี่นะครับมีค่าสะเทือนกรดมากกว่า100นะครับหมายถึงว่าละลายน้ำได้ดีสุดนะครับในปูนขาวนี่นะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือวัสดุปูนนะครับ ให้พี่น้องจำไว้เลยว่าวัสดุปูนองค์ประกอบส่วนใหญ่จะมีแคลเซียมนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองของพืชนะครับ ธาตุแคลเซียมนะครับกับมีประโยชน์อย่างไรสำหรับพืชนะครับ ธาตุแคลเซียมนะครับ เป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์นะครับทำให้ผนังเซลล์ของพืชแข็งแรงบอกง่ายคือให้กิ่งต้นให้กิ่งให้ใบให้ก้านแข็งแรง ทนต่อการ โยกนะครับลมพัดลมเพกับเขาบ่อีหลีกับบ่หัก ทำให้ผนังเซลล์ยึดติดกันเหนียวขึ้นนะครับการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์กับเซลล์เหนียวขึ้นนะครับบ่หล่นง่ายครับเป็นดอกเป็นหมากอะไรว่าเถอะ นะครับพี่น้อง แล้วก็มีผลต่อการ ช่วยเสริมในการดูดแร่ธาตุไปเลี้ยงหมากเลี้ยงผลได้ดีนั่นก็คือแคลเซียมนะครับพี่น้องส่วนแมกนีเซียมที่อยู่ในปูนโดโลไมต์นะครับก็มีประโยชน์ในการ อย่างนี้เขาบอกนะครับตามหลักวิชาการเขาบอกว่าแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบสำคัญของโมเลกุลในการสร้างโคลอโรฟิลล์ก็คือเฮ็ดให้ใบเขียวนะครับสายเขียวนี่ต้องแมกนีเซียมแน่นอนนะครับมันจะมีขายตามท้องตลาดซึ่งเป็น แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับเอามาผสมน้ำฉีดพ่นเนี่ยจะเฮ็ดให้พืชใบเขียวขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ ช่วยในการสังเคราะห์แสงและกระบวนการหายใจของพืชนะครับธาตุแมกนีเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองนะพี่น้องเนาะนะครับแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน3ตัวนะครับ ซึ่งมีอยู่ในปูนโดโลไมต์ซึ่งพี่น้องเขานิยมนำมาใส่กันนะครับพี่น้องถ้าหากใส่ถือสัดส่วนนะครับการเจริญเติบโตของพืชก็จะดีนะครับพี่น้องนี่คือวัสดุปูนทางการเกษตรนะครับ สำหรับที่ในโฆษณาที่บอกว่าฆ่าเชื้อโรคทุกชนิดนะครับจริงๆการ ยับยั้งเชื้อโรคที่จริงเขาไม่ได้ว่าฆ่าเด้พี่น้องนะครับตามหลักวิชาการจริงเขาบอกว่า ลดความรุนแรงของโรคพืชที่เกิดในดิน นะครับลดความรุนแรงหมายความว่าแทนที่จะ ระบาดหรือสูญเสียไป 100% นั่นสิก็อาจจะสูญเสียไปประมาณจาก 10-20% นั่นสินะครับพี่น้อง นะครับ เช่นโรครากเน่านะครับแทนที่จะเน่าเบิดหากก็อาจจะเน่าสักหม่องใดหม่องหนึ่งพอนะครับ สาเหตุของการยับยั้งของเขากับวิธีการยับยั้งความรุนแรงของโรคเหล่านี้ก็คือ นะครับที่ฮู้เป็นที่ฮู้กันดีว่าไอ้พวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีในที่มีความชื้นสูง นะครับทำงานได้ดีนะครับใน บริเวณที่มีความชื้นสูงแล้วก็ ดินมีสภาพเป็นกรดนะครับพี่น้องจุลินทรีย์เชื้อโรคเหล่านี้จะทำงานได้ดีทำงานมีประสิทธิภาพเฮ็ดงานง่ายเฮ็ดงานคล่อง ทำลายหยังก็ง่ายเบิดคันสภาพแวดล้อมให้ว่าซั่นเมื่อเฮาใส่วัสดุปูนลงไปปั๊บมันจะไปเปลี่ยน คุณสมบัติของดินให้กลายเป็น กลางหรือลดความ เป็นกรดลงนะครับทำให้กรดเจือจางนะครับเมื่อดินเป็นกลางหรือดินเป็นด่างถ้าหากใส่หลายนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์ซุมนี้จะทำงานบ่ได้เพราะว่ามันทำงานดี หรือทำงานมีประสิทธิภาพสุด คันแพร่เชื้อก็แพร่เชื้อได้ดีสุดในช่วงดินเป็นกรด พอดินเป็นด่างปั๊บนี่มันจะทำงานบ่ได้ ไปยับยั้งการทำงานของเชื้อโรคจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุโรคนะครับพี่น้อง เมื่อดินเป็นด่างเมื่อดินมีสภาพเป็นกลางนะครับ จุลินทรีย์ซุมนี้เฮ็ดงานบ่ได้ก็หมายความว่าความรุนแรงของโรคก็หยุดนะครับ กำลังสิไปจ่อฮากนี่บังเอิญดินกลายเป็นด่าง หรือความรุนแรงของกรดลดลงเนื่องจากเขาใส่ปูนเข้าไปสิ มันก็เฮ็ดงานบ่ได้ คือจั่งปลาไหลนะครับ คันปล่อยไปนำน้ำนี่แล่นจุดจัดจุดจัด เขาจับบ่ได้ดอก แต่ว่าสาดขี้เถ้าใส่นี่อยู่สั่งมั่ง <laughs> คุบคอเลยนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับพี่น้องนะครับ เชื้อโรคเชื้อราโรคพืชที่กันไปกับความชื้นนี่พี่น้องนะครับ ความชื้นสูงดินเป็นกรดนี่ก็แม่นเข้าทางของเขาเลยล่ะนะครับ แต่หากว่าดินเป็นด่างหรือความเป็นกรดลดลงจนยากต่อการดำรงชีวิต ยากต่อการทำงาน ยากต่อการแพร่ระบาดของเขาดิ มันก็จะลดความรุนแรงของโรคลงนะครับ นี่คือลักษณะจั่งซั้นนะครับ บ่แม่นว่าฆ่าเข้าไปสิกัดเอากัดเอา บ่แม่นจั่งซั้นนะครับพี่น้องนะครับ การยับยั้งเชื้อโรคของปูนขาวจะเป็นลักษณะนี้คือไปเปลี่ยนแปลงสภาพดิน จนไม่เหมาะต่อการที่จะเจริญเติบโตหรือขยายพันธุ์หรือทำกิจกรรมของจุลินทรีย์เชื้อโรคนะครับพี่น้องนะครับ แต่เฮาฮู้กันในนามว่าฆ่าว่าซั่นนะครับ เพราะว่าเห็นในโฆษณาหลายอย่างก็บอกว่าฆ่าเชื้อโรค เพราะว่า <laughs> จริงๆการฆ่าของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็คือไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมจนไม่เหมาะที่จะดำเนินกิจกรรม มันก็สิคล้ายๆกับโควิดนี่ตั๊ว แต่เก่าจักบุญผะเหวด จักบุญบั้งไฟ จักสงกรานต์ม่วนคึบคึบ พอโควิดมาเฮ็ดหยังก็บ่ได้ เฮ็ดหยังก็ยากไปเบิด <laughs> มันก็จะคล้ายๆกับไปโห้ยปูนขาวใส่เหง้าไม้นี่ตั๊ว เชื้อโรคกำลังเคยจ่อเคยทำลายสู่ปี มาปีนี้เจอปูนขาว เฮ็ดหยังก็ยากไปเซาซะก่อนเว้ย คือกันกับคนเฮานี่แหละ ปีนี้ก็บ่ว่าจะเป็นบุญเป็นงานเป็นหยังต่างๆ งด เพราะว่าย้านโควิดนะครับ คล้ายๆกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอานะครับ ที่เห็นโฆษณาตามเฟซตามหยังนั่นมันแพงนะครับพี่น้อง ราคาค่อนข้างจะแพง โลหนึ่งตก 29 บาท 30 บาทนะครับ สำหรับวัสดุปูน ซึ่งตามท้องตลาดจริงๆบ่ปานนั้นนะครับ บ่ปานนั้น อาจจะตกโลละ 10 บาท 15 บาทนะครับพี่น้อง ขวัญใจชาวทุ่งเคยซื้อปูนโดโลไมต์นะครับ ซื้อหว่างใดนี่ละ หว่างปีใหม่นี่ 25 กิโล กระสอบหนึ่ง 120 บาทนะครับพี่น้อง 120 บาท ถ้าขึ้นเดี๋ยวนี้ก็น่าจะประมาณ 130 นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ สอบหนึ่งมี 25 กิโล ถ้าพี่น้องไปซื้อตามเพจต่างๆ เขาอาจจะรวมค่าขนส่งแล้วนะครับ มันตกโลหนึ่ง 30 40 บาทนะครับ สอบ 25 กิโลอาจจะตก 600 700 เข้าไปนะครับ แต่ถ้าไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปนี่ 700-800 เนี่ย อาจจะได้หลายกระสอบอยู่นะครับพี่น้อง พี่น้องเลือกพิจารณาเบิ่งเอา สำหรับผู้มักสตางค์หลายก็บ่ว่ากัน เท่าใดก็ซื้อ ข้อยสิงออนไลน์ตั๊ว <laughs> นักช็อปออนไลน์ สั่งดะ <laughs> นะครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ กันมากบ่หลายเงินบ่หลายก็ลองเลาะๆตามร้านขายวัสดุทางการเกษตรพี่น้องนะครับ อาจจะมีดอก โดยเฉพาะปูนโดโลไมต์นะครับ ที่จริงวัสดุปูนยังคือกันนะครับพี่น้อง ใช้คุณภาพ คุณสมบัติเดียวกันหมดนะครับ ยับยั้งเชื้อราแล้วก็แก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินนะครับ ส่วนราคาจะแตกต่างนะก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อ ขึ้นอยู่กับชนิดหยังก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าจะเอามาใช้เพื่อลดความเป็นกรดของดินนี่ก็ปูนหยังก็ใช้ได้คือกันเบิดนะครับพี่น้อง เอาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะนะครับ นี่คือวัสดุปูนนะครับพี่น้อง วัสดุปูนนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่นะครับ เอาวัสดุปูนมาฝากพี่ฝากน้องเพื่อประกอบการพิจารณาตัดสินใจนะครับ สำหรับปริมาณการใช้นั่นก็มีอยู่ในไอ้ข้างภาชนะบรรจุ ข้างกระสอบ ข้างซอง ข้างหยังก็ว่าไปนะครับพี่น้อง แต่ถ้าหากอยากจะให้ได้ผลจริงๆนะครับ ดินนั่นต้องผ่านการวิเคราะห์เสียก่อนว่าเฮาจะใช้ปูนในปริมาณเท่าใด บางเทื่อก็บางท่านก็ใช้รู้เท่าบ่ถึงการณ์ เห็นเขาโฆษณาว่าฆ่าเชื้อโรคก็ใส่ก็ตำเข้าไปจนขาวโอกโลกนะครับ อย่าลืมว่าถ้าหากด่างมากจนเกินไปก็บ่ดีอีกเด้บัดนี้นะครับพี่น้อง มันจะไปลดความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารของพืชหลายๆอย่าง เฮ็ดให้พืชขาดธาตุอาหารมั่ง บางเทื่อไปกระทบต่อการดำเนินชีวิตของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ก็มีบัดนี้นะครับพี่น้อง ฉะนั้นการใช้ถ้าจะให้ได้ผลดีจริงก็คือต้อง <coughs> ผ่านการตรวจวิเคราะห์ดินซะก่อน แต่ถ้าหากพี่น้องบ่มีการตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ สมมติว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือจักอย่างไปเสียบจึบลง โอ้ ดินค่อนข้างเป็นกรด เฮาก็ใช้ในปริมาณน้อยๆซะก่อนครับ ใช้ปริมาณน้อยๆ แล้วก็ค่อยสังเกตเอาการเปลี่ยนแปลง อ๋อ ใส่ซะนี่มันเริ่มงามขึ้นแล้วตอนนี้ ความรุนแรงของโรคก็เริ่มเบาๆลงตอนนี้ เฮาก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับ เอาเฮานี่แหละเป็นผู้สังเกตนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าหากผู้ใดสะดวกที่จะส่งตรวจส่งวิเคราะห์ก็เก็บตัวอย่างดินก็ส่งตรวจได้นะครับพี่น้อง หรือปรึกษาหมอดินใกล้บ้านนะครับ สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ ค่าใช้จ่ายคือว่าไม่น่าจะเสียนะครับ เพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับ บ่เสียนะครับ คันมีโอกาสเข้าไปก็ขอบรรดาสารเร่งต่างๆมาไว้นำเฮ็ดปุ๋ยนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีโอกาสเข้าไปเนาะนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ